ยอมเหรอ
มันอยู่นี่
อยู่มันกำลัง login เข้าเนี่ย เห็นไหมมันกำลัง login เข้ามึงให้โอกาสมันหน่อยดิ
กูก็เป็นกูเข้าใจ
เคลียร์อย่างเดียวได้ไหมเนี่ยคาตามึงดูมึงพุ่งไปที่อะไรของมึงเนี่ย เหวออาทิตย์เหวอไอ้อาทิตย์เหวอ เหวอไอ้เหี้ยพูดไม่ออกไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้ลาก
รักคนเดิมได้กลับมาแล้วอาทิตย์รักคนเดิมได้กลับมาแล้วรักสมัยนู่นไอ้เหี้ย
แต่ก่อนนี่กูยังพอรับ damage แบบเอาหน้าไปถูอติมาได้เว้ยเดี๋ยวนี้กูไม่ได้แล้ว
ขี้แตกเลย
ทรงนี้ไม่ฉีดกูทีนึงครึ่งหลอดอะ
อะไรวะ
อี
ไอ้เนี่ย damage รักมันโคตรน่ากลัวไอ้เนี่ยกูบอกเลยตอนเนี้ย
What the fuck
damage ฉีดกูทีนึงตายไอ้เนี่ย เวลาจีบผู้หญิงตอนแรกผมก็จะแกล้งจนก่อน เพื่อทดสอบใจ
ตายใจทดสอบใจแล้วที่จริงผมเป็นคนจริง
ถ้าผู้หญิงรับได้ค่อยเฉลยว่าจนจริงเหรอ
เหี้ยปัญญาอ่อน
เป็นผู้หญิงคนรู้สึกไง
มันจะออกเกียร์อะไรอื่นไปก็ได้ ชิ้นแรกมันออกอันเนี้ยไอเผากันเวทอะไอที่มันเป็นตีแล้วมันจะมีขอบม่วงๆอะมึงน่าจะรู้อยู่แหละ
อ่า Who is come Mr. Goon ใครคือ Mr. Goon วะ อ๋อ ผมเห็นคือฉายาที่ว่ากูนโอ้กูถอยละไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผีมันดูดแรงเกินไอ้เหี้ยกูตาย
ผีมันดูแรงยี่กูลืมไป <laughs> ผีอยู่ใต้ตีนพี่อะ
ไอ้เหี้ยใครทำมันเกิด
จีบอกออนกูดีโทษกูไม่ได้นะกูไม่อยู่เลนบน เฮ้ยเฮ้ยมันอันติทำไมวะ ใจเย็นน้องบ่าว <laughs> โอ้ยเกมใหม่
ไปเลยผีหน้าผีกูเลือกมึงไปดู
ไอ้ปล่อยไปแยกเคสเลยบนนี้ <laughs> คลิปกู
ไปนะผีตีป้อมปะ เอ๊ะมึงดูตัวเล็กๆกูดิ อาทิตย์มึงดูดิ มึงเห็นไหมใต้ตีนกูอะ สามเฮ้ยลินก้าลินก้าลินก้า สามสี่
เอาเลยก้าเราก้ารอมันวิ่งมาเราวิ่งมาเรามา ดักปิดเลยก็ได้ปิดเลยก็ได้ปิดเลยก็ได้ไอ้นี่ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ตันละ โอ้ ถอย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  ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ไม่ทัน
มีคนมาถังมีคนมามีคนมา
ไม่ตายหรอกอาทิตย์
อ๋อ
แต่แครี่ตาย
เอาได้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 
ตัวเฮียอะไรมาตัวเฮียอะไรมา
กล้ามากล้ามา
เลนกล้ามาเลนกล้ามาไม่ต้องกลัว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  บอกทุกดอกไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ โอ้
ว่าไม่แตกง่ายขึ้นหรอ ไม่ได้พี่
สวยทั้ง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 ถัง ถัง สวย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 
เดี๋ยวนี้มันก็แบบไม่ดูพงดูเพื่อนหน่อยเหรอ
มันไม่เอาอะไรแล้วไอ้เนี่ยมันขุดป้อมอย่างเดียวอะ
แล้วดูดิมันไม่เอาแล้วเนี่ยแล้วกูเด็กกูแพ้ทางอย่างเงี้ยพอกูดูเลนดูเพื่อนอ่ะแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมดูอ่ะกูซวยกูซวยอ่ะ
นี่ไงเลน มึงเจอเลนกลางอ่ะมันก็เล่นยากอย่างนี้แหละมึงต้องเลือกระหว่างป้อมมึงกับเพื่อนเนี่ยมึงไม่ไหวมาละ รอได้ป่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันหนีไปแล้วปล่อยมันเถอะพี่อย่ารังแกแมวเลยเฮีย พี่ช่วยด้วย
แต่เนี้ยรอไอ้เนี้ยรอ
ระวังโดนรวบ มันมามันมามันมา
<laughs> ยืนรอยืนรอใส่สูตรรอพวกกูใส่สูตรรอ
<laughs>
เขาไม่ไล่มึงแล้วเขาไม่ไล่
เขาไม่ไล่มึงแล้วเขาไม่ไล่มึงแล้วเขาหลอกมึง
กูรอมึงกลับมามึงรออะไรอยู่
ติโม่เนี่ย what the fuck
โอ้โหตีปู
ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยโยนหลิกรอพวกกูอยู่
มันมา
ระวังพวกมึงตายนะ
พี่จ๋า
พี่จ๋าน้ำจะแตก
กาลิโอ เขาเรียกว่าบินระยะประชิดไอ้น้อง
มึงโดนขัดนี่กูว่าแม่งแบบอันนี้น่า
มีทีพีมาทีพีมาทีพีมา
โอ้โหเลนกลางกูอีกพวกมึงเป็นอะไรกันฝั่งตรงข้ามไม่ดูเลนกูเก่งชิบหายไอ้สัตว์ ดูทีมกูดิสัตว์ไม่ support กลางเลยน้อง กูจะกลับไปเลนบนแล้วนะไอ้เหี้ยอยู่เลนกลางแล้วภาระเยอะว่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ แต่ถ้าเล่นกลางอ่ะเล่นกับป่าเป็นอ่ะแม่งโคตรป่าเล่นโคตรง่ายกูบอก
แล้วมันจะติดตัวกูตลอดกาลเหรอวะ
ใช่ใช่
เออมันติดอยู่เรื่อยๆจนกว่ามันจะตายอ่ะ
จนกว่าพี่จะกด skill ปล่อยอ่ะ ปล่อยมันอ่ะปล่อยไปสักเลนหนึ่งได้เลนหนึ่งอ่ะ
แล้วลูกน้องกูไง แล้วนี่คือลูกน้องกูไง เมียมึงก็เมียกู
โดยเอพีอาร์
<laughs>
รับแดงใครเอาด้วยอย่าทิ้งเปล่านะ
กูเอาเอง
เอาไหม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 
เอาปะเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไหมเอาไหม
เอาใครเอาใครเอาเซอร์ลาดเอาโยนี่
เอาเฮียนี้เอาเซราดก่อนเซราดก่อน
มันตันแล้วมันตันไปแล้วมันตันไปแล้วมันตันไปแล้ว
เดี๋ยวนี้กูจัดการเองเพื่อน
กลางกลางอย่างนี้กลาง
จะเอ๋ตัวเอง ตัวเองไปไหนตัวเองไปไหนตัวเองไปไหน
ตายละ บอลลอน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 ต่อเลยต่อเลยต่อเลยอย่าช้าอย่าช้า
ลงอะไรนะบ้างวะเดี๋ยวผมเอาป๊อปให้เดี๋ยวจะลองสนใจฮะ
ก็ว่าไม่มีใครห้ามกูอยู่
ไอ้ทำบอดี้การ์ดเยอะไม่ได้การ
บริการกูเอง กูไหวนะจริงๆอ่ะกูไหวแล้ว
ไหวดิเฮียมึงดูเมียมึงดูดมึงดูเมียมึงดูดมึงดูเมียมึงดูด
บริการกูเอง
พิการเต็มเลยอะ
มึงดูไอ้เฮีย ขี้เยอะสัตว์ เล่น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 ป้อมมันเล่นป้อมมันเล่นป้อมมัน
Surprise what the fuck
มึงไม่กลับป้อมมึงแตกอ่ะมาดิโยลิกอ่ะ
เมียกูอยู่เนี่ยเอาดิ เมียฉันตีมันตีมันตีมันเมียฉันตี
ไอ้ทางดักนี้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 ไอ้ทางดักนี้
ไม่ตายให้มันรู้ไป
เงี้ยว
เดมาเซียกูคิดไปเองว่าเดมาเซียมันไม่ได้เหมาะกับกูส่วนน้องซันกูไม่ได้เหมาะกับกูแล้วมึงมันดับเยอะ
เพื่อนกูไล่ฆ่าละกูไม่สนละว่ามึงทำจังหวะให้มันหน่อยเด้อ กูไล่ฆ่าละไอ้นี้มึงจะลงทำไมอะ
ไม่มันรับคีย์เฉย
เพื่อนกูว่ากูครอบคาทัดตอนนี้คือแบบระเบิดแน่
ไอ้สัตว์ชิวาน่าสแต็กมังกร5ตัวใครไหวนั่นน่ะตอนเนี้ย โอ้ถ้าโดด
เออเรียบร้อยตายไอ้เหี้ย
เองได้โคตรโกง
พี่ถังเข้าไปดิพี่ถังเข้าไปดิกูจะเข้าไปพี่
ไม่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  รอ
พี่ถังไม่เข้ากูเข้าได้ตามไม่คิดไป
ที่เหลือคือจุดจบของพวกมึง
เฮ้ยพวกมึงอยู่ใกล้ทำเหี้ยแล้ว
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมึงดูตัวนี้กูไอ้สัตว์ยังตีป้อมอยู่เลย ไอ้เหี้ยกูปล่อยตั้งนานเลยยังไม่ตาย